ปิดการขายให้ได้อย่างใจนึกและเพิ่มขึ้นถึง สิบห้า เท่าด้วยอาวุธจาก LINE SHOPPING นาทีนี้ไม่มีเครื่องมือไหนที่จะช่วยดันยอดได้พุ่งเท่านี้แล้ว แค่ สาม นาทีก็พร้อมขายได้ทันที แถมเป็นร้านค้าที่ไม่มีวันปิด เปิดขายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช็อปตอนไหนก็ขายได้ตอนนั้น แค่ลูกค้าทัก ร้านค้าก็สามารถออกออเดอร์ผ่านแชทให้ลูกค้าได้ช็อป และเช็คเอาท์จ่ายเงินได้เลย ง่ายสะดวกรวดเร็ว ไม่ต้องพิมพ์รายการสั่งซื้อเอง ไม่ต้องกลัวพิมพ์ผิด ไม่ต้องคอยส่งเลขบัญชี ไม่ต้องพิมพ์ขอข้อมูลจากลูกค้าเอง จะสินค้าเยอะแค่ไหนก็หมดห่วง เพราะแค่ search ก็เจอทันทีเพิ่มลงตะกร้าไม่มีสะดุด
Okay.
หรือจะให้ส่วนลดพิเศษเพิ่มก็ทำได้เหมือนกันนะคะ เลือกสินค้า เลือกวิธีชำระเงิน เลือกการจัดส่ง แค่นี้ก็กดส่งออเดอร์ให้ลูกค้าได้เลย ถึงแชทลูกค้าไม่มีตกหล่นแน่นอน แค่ออกออเดอร์ผ่านแชทก็ได้ยอดขายมาเปิดร้านกับ LINE SHOPPING นะคะ และรับคำปรึกษาแบบส่วนตัวฟรีๆที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลย